สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้มาพบกับครูขนิษฐาเย็นแย้มนะคะ ครูปู วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง รหัสวิชาสคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะคะจำนวนสองหน่วยกิตในระดับประถมศึกษานะคะ สำหรับวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะ เนื้อหาของวิชานี้จะประกอบด้วยสามเรื่องนะคะ ก็คือบทที่หนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา บทที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็บทที่สามนะคะ หน้าที่พลเมืองนะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนวิชานี้นะคะ อันแรกนะคะ เพื่ออธิบายประวัติหลักคำสอนและการปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือนะคะ อันที่สองเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณี และการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น อันที่สามนะคะ ปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาวัฒนธรรมประเพณี อันที่สี่ยอมรับและปฏิบัติตนเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคม ที่มีความหลากหลายทางศาสนาวัฒนธรรมประเพณี อันที่ห้านะคะ บอกสิทธิเสรีภาพบทบาทและหน้าที่ตามกฎหมายของการเป็นพลเมืองดีนะคะ อันที่หกเห็นคุณค่าของการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามกฎหมาย ข้อที่เจ็ดนะคะ มีส่วนร่วมในการปกครองส่วนท้องถิ่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่แปดนะคะ วิเคราะห์การแก้ปัญหาการทุจริตและการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ จะเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ เราจะมีเนื้อหาที่จะมาพูดคุยกับนักศึกษานะคะ อยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหมายของศาสนาความสำคัญนะคะ เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของศาสดาของแต่ละศาสนานะคะ เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนต่างๆนะคะ ของศาสนาต่างๆนะคะ อ่ะ อันแรกนะคะ เรามาดู เรื่องที่หนึ่งก่อนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหมายของศาสนา ความสำคัญของศาสนานะคะ ศาสนานะคะ คือลัทธิความเชื่อในหลักการ กรรมวิธีการปฏิบัติตนเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุด ในชีวิตที่ศาสดาของ เอ่อแต่ละศาสนาเนี่ยได้สั่งสอนหรือบัญญัติไว้นะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยก็คือเกิดจากความกลัวของมนุษย์นะคะ เนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีความรู้ความเข้าใจ จึงทำให้เกิดความกลัวนะคะ อันที่สองปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ภัยพิบัติต่างๆนะคะ มนุษย์คิดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากอำนาจและวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เป็นไปมนุษย์จึงแสวงหาวิธีภักดี นะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น มีการเคารพบูชาการเซ่นสังเวยเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจ อันที่สามนะคะ ก็คือการค้นหาความจริงของธรรมชาติ โลกและชีวิต โดยไม่หวังพึ่งพิงอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เพื่อค้นหาความจริงเมื่อพบแล้วจึงได้ประกาศศาสนา เพื่อให้ชาวโลกรู้ตามนั่นก็คือพระพุทธเจ้านะคะ ของศาสนาพุทธของเรานั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะมาดูเรื่ององค์ประกอบของศาสนานะคะซึ่งมีอยู่ห้าประการที่สำคัญนะคะอันแรกขาดไม่ได้เลยข้อหนึ่งนะคะก็คือศาสดานะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาเริ่มต้นคิดค้นคำสอนหลักธรรมนะคะอันที่สองก็คือต้องมีคำสอนคัมภีร์หลักธรรมของแต่ละศาสนาอันที่สามคือมีนักบวชหรือผู้สืบทอดศาสนาเป็นผู้ปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนา อันที่สี่มีศาสนสถานคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเช่นโบสถ์วิหารสุเหร่าเป็นต้นนะคะ อันที่ห้ามีสัญลักษณ์คือเครื่องหมายแสดงทางศาสนาศาสนพิธีหรือพิธีกรรมทางศาสนาเช่นไม้กางเขนต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะประเภทของศาสนาจำแนกไว้สี่ประเภทนะคะ อันแรก เอกเทวนิยมก็คือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวก็คือศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ อันที่สอง พหุเทวนิยมนะคะเชื่อในพระเจ้าหลายองค์เช่นศาสนา ฮินดู นะคะ อันที่สามสัพพเทวนิยมเชื่อในพระเจ้าสิงสถิตอยู่ในทุกทุกหนทุกแห่งเช่นศาสนาพราหมณ์บางลัทธินะคะอเทวนิยมคือไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ชะเป็นผู้สร้างโลกเช่นศาสนาพุทธศาสนาเซนนะคะ แต่ว่าทุกศาสนานะคะจะมีจุดประสงค์เดียวกันนะคะจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ ต้องการให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่ร่วมกันโดยสันติสังคมมีความสงบสุขนะคะทุกศาสนามีแนวทางเดียวกันนะคะ อ่าในส่วนเรื่องต่อไปนะคะเรื่องที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆนะคะ อ่ามาดูศาสนาแรกนะคะคือศาสนาของเราเองนะคะศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธนะคะพระพุทธเจ้านะคะเป็นศาสดาของศาสนาเรานะคะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะมีพระราชบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะพระราชมารดาคือพระนางสิริมหามายา พระองค์ประสูติณ สวนลุมพินีวันแคว้นสักกะเมืองกบิลพัสซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศเนปาลนะคะในวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอ เมื่อประสูติได้เจ็ดวันนะคะพระราชมารดาสิ้นพระชนม์ พระเจ้าสุทโธทนะนะคะจึงให้พระเจ้านาคือพระนางประชาบดีโคตมีเป็นผู้เลี้ยงดูเจ้าชายนะคะ ต่อมานะคะพระเจ้าสุทโธทนะนะคะก็ได้เชิญพราหมณ์มาทำนายลักษณะของพระโอรสพราหมณ์ได้พยากรณ์ไว้ว่า พระราชกุมารถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนะคะถ้าเป็นคารวาสจะได้เป็นพระจักรพรรดินะคะพระเจ้าสุทโธทนะจึงปรารถนาจะให้เจ้าชายสิทธัตถะได้เป็นพระจักรพรรดินะคะจึงได้ทรงสร้างปราสาทสามฤดูให้พำนักนะคะเพื่อให้พระองค์ได้สะดวกสบายแล้วก็ไม่อยากที่จะออกบวชนะคะ ต่อมานะคะเมื่อพระองค์อายุได้สิบหกปีเจ้าชายสิทธัตถะนะคะจึงได้อภิเษกสมรสกับ พระนางยโสธราพิมพานะคะเมื่ออายุได้ยี่สิบเก้าปีพระนางยโสธราพิมพาประสูติพระโอรสคือเจ้าชายราหุลนะคะ ซึ่งพระองค์ก็ได้รำพึงรำพันว่าห่วงเกิดแล้วหนอพระองค์จึงตัดสินใจเสด็จออกบวชนะคะใน โดย ให้คนรับใช้ชื่อนายชนะนะคะทรงขี่ม้ากันทกะออกจากวังนะคะเมื่อออกจากวังเสร็จพระองค์ก็ ทรงปลงผมถือเพศบรรพชิตนะคะทรงศึกษาที่สำนักอารามดาบสและอุทกดาบสนะคะฝึกฝนทางจิตจนได้ญาณสมบัติแปดซึ่งเน้นในเรื่องของโยคะวิธีนะคะต่อมาก็ทรงค้นพบสัจธรรมนะคะในวันเพ็ญเดือนวิสาขะคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีระกาก่อนพุทธศักราชสี่สิบห้าปีนะคะ เมื่อทรงพระชนมายุได้สี่สิบห้าพรรษานะคะก็ ทรง ค้นพบสัจธรรมนะคะที่พระองค์ตรัสรู้นะคะก็คืออริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาพุทธเรานะคะก็คืออันแรกคือทุกข์ ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตได้แก่ความไม่สบายกายความไม่สบายใจนะคะอันที่สองคือสมุทัยคือสาเหตุแห่งปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต อันที่สามคือนิโรธคือความจริงว่าด้วยการดับทุกข์และต้นเหตุของความทุกข์ อันที่สี่คือมรรคคือความจริงว่าด้วยแนวทางแห่งการดับทุกข์ หลังจากตรัสรู้แล้วนะคะพระองค์ก็ได้เสด็จไปเทศนาธรรมให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็คือพระอัญญาโกฏัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชินะคะ ซึ่งหลักธรรมที่ใช้ในการเทศครั้งนี้นะคะก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งแสดงถึงข้อปฏิบัติทางสายกลางก็คือมรรคแปดนะคะ ซึ่งมรรคแปดเนี่ยมีทั้งเอ่อก็คือข้อแรกนะคะก็คือสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบสัมมาวาจาคือวาจาชอบสัมมากัมมันตะคือการงานชอบ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ สัมมาสติคือความระลึกชอบ ข้อที่แปดสัมมาสมาธิคือการตั้งจิตชอบนะคะ เมื่อพระองค์เทศนาเสร็จนะคะพระอัญญาโกฏัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรกนะคะ และปัญจวัคคีย์ทั้งหมดนะคะจึงได้ออกบวชเป็นพระภิกษุจึงทำให้พุทธศาสนาครบสมบูรณ์นะคะก็คือประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นไตรสรณคมเป็นที่เคารพของชาวพุทธต่อมานะคะ พระองค์จงได้ทรงได้เผยแพร่ศาสนาอยู่ทั้งหมดสี่สิบห้าปีและได้เด็บเสด็จดับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ในวันเพ็ญเดือนหกนะคะวันเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ก็คือวันวิสาขบูชานะคะซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวพุทธนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประวัติของพระนบีมูฮัมหมัดนะคะศาสนา อิสลามนะคะ ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะพระนบีมูฮัมหมัดเป็นผู้ให้กำเนิดศาสนาอิสลามนะคะ ท่านเกิดที่เมืองเมกกะนะคะประเทศซาอุดิอาระเบียบิดาชื่ออับดุลเลาะห์มารดาชื่ออามีนะในตระกูลฮาริมเผ่ากุเซนะคะ บิดาสิ้นพระชนม์ก่อนพระเจ้าพระนบีมูฮัมหมัดเกิดนะคะมารดา ก็สิ้นพระชนม์เมื่อท่านได้อายุหกขวบนะคะจึงได้อยู่ในความอุปการะของปู่และลุงนะคะต่อมาท่านได้แต่งงานกับหญิงม่ายชื่อออดิยะนะคะ มีบุตรธิดารวมกันเจ็ดคนชายสามหญิงสี่นะคะเมื่ออายุได้สี่สิบปีนะคะท่านได้ ไปหาความวิเวกที่ถ้ำอิเราะนะคะและได้ ประกาศเป็นศาสนาอิสลามในปัจจุบันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือประวัติของพระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะ พระเยซูเป็นผู้ให้กำเนิดศาสนาคริสต์นะคะท่านเกิดที่หมู่บ้านนาซาเรตแคว้นกาลิลีห่างจากนครเยรูซาเล็มประมาณห้าสิบห้าไมล์ มารดาของพระเยซูคือมาเรียนะคะบิดาชื่อโยเซฟอาชีพช่างไม้นะคะเมื่อท่านเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่มีนิสัยใฝ่สงบอยู่ในวิเวกใฝ่ใจทางศาสนา ต่อมาเมื่ออายุได้สามสิบปีได้รับศีลล้างบาปจากจรและได้สำเร็จธรรมในศาสนาคริสต์เป็นผู้บำเพ็ญพรตอดอาหารและพิจารณาธรรมอยู่ในป่าถึงสี่สิบวันจากนั้นจึงออกประกาศศาสนา ท่านเผยแพร่ศาสนาอยู่เป็นเวลาสามปีนะคะมีผู้นับถือพระเยซูมาก จนเป็นเหตุให้พวกปุโรหิต พวกธรรมาจารย์พวกฟาฟิรีเกลียดชังนะคะ จึงได้จับท่านตรึงด้วยไม้กางเขนสิ้นพระชนม์หลังจากนั้นสามวันพระองค์ได้เสด็จกลับคืนชีพและเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะต่อไปนะคะมาดูเกี่ยวกับประวัติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเป็นศาสนาประเภทพหุหเทวนิยมเชื่อในเทพหลายองค์คือพระอิศวรเป็นผู้สร้างโลกนอกจากนั้นยังมีพระนารายณ์พระพรหมพระอุมาพระพิฆเนศซึ่งทำหน้าที่ให้กับโลกต่างๆกันศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดาผู้สืบทอดศาสนาพราหมณ์ได้แก่พราหมณ์นักบวช มีหน้าที่ศึกษาคัมภีร์ร่ายเวทเป็นผู้นำสวดมนต์และประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา รวมทั้งผู้ศรัทธาเลื่อมใสศาสนาทั้ง นิยมใช้โบสถ์ ในการประกอบพิธีกรรม ทางศาสนานะคะ ต่อไปมาดูเรื่องที่สามนะคะเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาต่างๆหลักธรรมอันแรกนะคะเป็นหลักธรรมของศาสนาพุทธนะคะ ก็คือศาสนธรรมเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของศาสนาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพระธรรม พระพุทธเจ้าของเรานะคะทรงประกาศหัวใจของศาสนาพุทธไว้ก็คือโอวาทปาติโมกข์มีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะก็คือข้อหนึ่ง การไม่ทำบาปอกุศลทั้งปวงก็คือการไม่ทำชั่ว สอง การทำบุญกุศลก็คือให้ทำดี สาม การทำจิตให้ผ่องใสไกลจากความเศร้าหมองของกิเลส ต่อไปนะคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับเบญจศีลหรือศีลห้า เป็นข้อสำคัญสำหรับการปฏิบัติตนของชาวพุทธก็คือข้อหนึ่ง ละเว้นจากการฆ่าสังหารไม่ประทุษร้ายต่อชีวิตและร่างกาย ข้อที่สองละเว้นการลักขโมยเบียดบังแย่งชิงไม่ประทุษร้ายต่อทรัพย์สินผู้อื่น ข้อที่สามละเว้นการประพฤติผิดในกาม ไม่ประทุษร้ายต่อของรักของหวงแหนอันเป็นการทำลายเกียรติภูมิและจิตใจของผู้อื่นเช่นบุตรภริยาญาติมิตร ข้อที่สี่ละเว้นจากการพูดเท็จโกหกหลอกลวงพูดเพ้อเจ้อไร้สาระพูดคำหยาบคาย ข้อที่ห้า เว้นจากสุราเมรัยไม่เสพเครื่องดองของมึนเมาสิ่งเสพติดอันเป็นเหตุให้เกิดความประมาทมัวเมาเกิดความเสียหายผิดพลาดเพราะขาดสติ ต่อไปนะคะมาดูเรื่องเบญจธรรมห้าประการ เป็นหลักธรรมที่คนทั่วไปควรปฏิบัตินะคะซึ่งมีอยู่ห้าข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะเมตตากรุณาซึ่งเป็นธรรมะคู่กันและสนับสนุนคู่กับศีลห้าในข้อแรกนะคะก็คือ การฆ่าสัตว์และก็ไม่เบียดเบียน ข้อที่สองนะคะสัมมาอาชีวะ นะคะก็คือคู่และสนับสนุนศีลข้อสองก็คือเรื่องเกี่ยวกับการลักทรัพย์ฉ้อโกงนะคะ ข้อที่สามนะคะกามสังวรหมายถึงการสำรวมระวังในความต้องการ ซึ่งจะคู่กับข้อที่สามนะคะก็คือ การข่มเหงน้ำใจกันข้อที่สี่สัจจะความจริงใจจะคู่กับศีลข้อที่สี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการโกหก ข้อที่ห้าสติสัมปชัญญะจะคู่กับศีลข้อที่ห้าก็คือการทำให้ตัวเองขาดสติ จะสังเกตได้นะคะว่าเบญจศีลกับเบญจธรรมจะมาคู่กันนะคะ ต่อไปนะคะพรหมวิหารสี่หลักธรรมต่อไปนะคะเป็นหลักธรรมประจำใจเพื่อให้คนดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์สี่ประการ ข้อแรกนะคะก็คือเมตตาคือความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นมีความสุข ข้อที่สองกรุณาคือความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ข้อที่สามมุทิตา ความยินดีที่ผู้อื่นมีความสุขในทางที่เป็นกุศล ข้อที่สี่อุเบกขาคือการวางจิตเป็นกลาง ต่อไปนะคะเรื่อง หัวข้อต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคฤหัสถธรรมนะคะคือคุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตสี่ประการ ข้อที่หนึ่งนะคะคือสัจจะแปลว่าความจริงตรงแท้ ข้อที่สองธรรมะแปลว่าฝึกตนข่มจิตและรักษาใจ ข้อที่สามขันติแปลว่าอดทน ข้อที่สี่จาคะแปลว่าเสียสละ ต่อไปนะคะมาดูหลักธรรมของศาสนาอิสลามบ้างนะคะ หลักธรรมของศาสนาอิสลามนะคะข้อที่หนึ่งเชื่อว่าพระอัลเลาะห์มีจริงมุสลิมทุกคนต้องเชื่อว่าพระเจ้ามีองค์เดียวคือพระอัลเลาะห์ ข้อที่สองเชื่อในเทพบริวารหรือเทวทูตของพระอัลเลาะห์เพื่อชักนำไปสู่หนทางที่ดีงาม ข้อที่สามเชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่สมบูรณ์ที่สุด ข้อที่สี่ เชื่อในตัวแทนพระอัลเลาะห์หรือศาสนทูตเป็นผู้นำคำสอนมาเผยแพร่ ข้อที่ห้าเชื่อในวันสิ้นโลกเมื่อพระอัลเลาะห์ทรงสร้างโลกได้ก็ทำลายโลกได้ ข้อที่หกนะคะ เชื่อในกฎกำหนดสภาวะของพระอัลเลาะห์กล่าวคือทุกอย่างเกิดขึ้นโดยพระอัลเลาะห์และดำเนินไปตามพระประสงค์ของพระองค์ ต่อไปนะคะมาดูหลักธรรมของศาสนาคริสต์นะคะซึ่งมีบัญญัติไว้ทั้งหมดสิบประการนะคะข้อที่หนึ่งนะคะก็คือจงนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียวอย่าเคารพ หรือบูชาองค์อื่นนะคะข้อที่สองอย่าออกนามพระเจ้าอย่างพล่อยๆโดยไม่มี เหตุผลสมควรนะคะข้อสาม จงไปวัดวันพระอันเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ข้อที่สี่จงเคารพนับถือบิดามารดา ข้อที่ห้าจงอย่าฆ่าคนข้อที่หกจงอย่าทำลามก ข้อที่เจ็ดจงอย่าลักขโมยข้อที่แปดจงอย่าพูดเท็จหรือนินทาผู้อื่น ข้อที่เก้าจงอย่าปลงใจในความอุลามก ข้อที่สิบ จงอย่ามักได้ในทรัพย์ของเขา ต่อไปนะคะ มาดูหลักธรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่าพระพรหมเป็นเทพเจ้าสูงสุดนะคะเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่ง ตลอดจนกำหนดโชคชะตาชีวิตของคนและสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของแต่ละคนจึงเป็นไปตามพรหมลิขิต แต่ละคนก็อาจเปลี่ยนวิถีชีวิตได้หากทำให้พระพรหมเห็นใจและโปรดปรานโดยการ มีวิธีบวงสรวงอ้อนวอนและทำความดีต่อพระองค์หากตายไปก็จะได้ไปเกิดในสุคติภูมิและหากโปรดปรานที่สุดก็จะได้ไปอยู่กับพระองค์จนชั่วนิจนิรันดร์นะคะชาวฮินดูเชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะจึงไม่ตายไปตามร่างกาย ที่ว่าตายนั้นเป็นเพียงวิญญาณออกจากร่างกายเท่านั้น ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปที่หนึ่งนะคะต่อไปนะคะก็ให้นักศึกษาทำใบงานนะคะตามที่ได้รับมอบหมายจากครูประจำกลุ่มของนักศึกษานะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะ